ก็สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ นี่ก็ได้เครื่องชาร์จไฟแบตเตอรี่มา1เครื่องนะฮะ นี่ฮะ ที่ซื้อเครื่องนี้มาก็เพราะว่า รถจอดไว้นานครับ รถไถเวลา หมดงานแล้วก็จะจอดไว้นานก็ แบตก็จะหมดนะฮะสตาร์ทไม่ติดก็ ซื้อเครื่องนี้มาไว้ชาร์จไฟ แบตเตอรี่นะครับ นะเราก็มาดูหน้าตากันครับ มันจะเป็นอย่างนี้ ผมก็เพิ่งเคยใช้นี่แหละครับ เนี่ยฮะ นี่เป็นสวิตช์ปิดเปิดนะครับ อันนี้ก็ตัวปรับโวลต์นะครับ ก็มี6โวลต์12โวลต์18โวลต์24โวลต์นะฮะ อันนี้ตัว ปรับแอมป์นะครับ ถ้าจะให้ไวก็ชาร์จไวก็ปรับขึ้นมาครับ มีระดับ1 2 3 4 5 6 7 8นะฮะ อันนี้ก็ไม่เคยใช้ครับ ก็เพิ่งมา ซื้อมาก็วันนี้ครับ ยังไม่ได้ทดลองเลยฮะ นี่ก็จะเป็น สายคีบขั้วแบตนะครับ สีแดงนี่ก็ขั้วบวก นะครับ สีดำนี่ก็ขั้วลบนะครับ นี่ก็คือ มิเตอร์นะครับ เวลาชาร์จเต็มก็ เวลาเราชาร์จครับ มิเตอร์มันจะขึ้นมาทางนี้นะฮะ แต่เวลาชาร์จเต็มแล้วมันก็จะกลับไป อยู่เลขศูนย์เหมือนเดิมนะครับ นี่ก็เพิ่งซื้อมาวันนี้วันแรกนะครับ ยังไม่ได้ทดลองใช้นะครับ เดี๋ยวจะทดลองใช้สักหน่อยนะฮะ ว่ารถก็สตาร์ทอืดนะครับ ก็จะเอาเนี่ยชาร์จแบตเตอรี่นะครับ รถไถนะครับ นะฮะ รูปร่างหน้าตาก็เป็นแบบนี้นะครับ ครับคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ